มื้อนี้ดราม่านางงาม เต็มหน้า Facebook อยู่ อแมนด้าบ่ได้มงเนาะ บ่ได้เข้ารอบ5คนสุดท้าย กินผู้เดียวเนาะเป็นโล สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพาข่าวว่าพื้น Eat and Gossip นะคะ มื้อนี้พามากินลาบหมูนะคะ ใส่หนังหมูหลายๆนะคะ ผักกระบมีอย่างหลายค่ะ มะระขี้นกค่ะกะหล่ำ แตงค่ะพี่น้อง แตงแล้วก็ถั่วค่ะ ถั่วฝักยาวหอมสะระแหน่นะคะ พี่น้องแล้วก็บักเผ็ดแกมกันแซ่บๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งพร้อมเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องพาข่าวเว้าพื้นหน่อยเด้อค่ะ มาบ่เว้าหลายบัดนี้เข้ามากินกันเลยพี่น้อง แซ่บๆคุยคำใหญ่ๆพี่น้อง ซื้อข้าวเหนียวมา เริ่มด้วยลูกโดดก่อนดูบัดนี้ ลูกโดดนะคะ ลูกโดดคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง เอาหนังหมู บอกพี่น้องมึงดู คำใหญ่ๆ ขอบแวมมาขนาด แซ่บพี่น้อง เผ็ดเปรี้ยวครบรส กินผู้เดียวมั้งเป็นโล มื้อนี้ดราม่านางงาม เต็มหน้า Facebook อยู่อแมนด้าบ่ได้มงเนาะ บ่ได้เข้ารอบ5คนสุดท้าย แต่ฉันว่าอัน เมื่อวันก่อนวันอัน final เนี่ย นางเดินดีกว่าวันนี้นะอแมนด้านะอันนี้ในที่ตัวเองดูนะ จากที่คอยเบิ่ง จากที่เบิ่งเมื่อวานยอมรับเลย นางเดินสวยจริงเมื่อวาน เดินจึ้งแฮงยอมรับเลยอันนี้นะ ลูกโดดอีกคำใหญ่ๆพี่น้อง จากที่ดูอ่ะ วัน final อะ ตอนรอบ10คนสุดท้ายเดินออกมานะ ส่วนตัวนะฉันว่าอแมนด้าหมุนรอบแรกสวยแต่ว่าหมุนตรงหน้าเวทีรอบสองนะเหมือนสะดุด เหมือนแบบไม่ smooth เท่าไหร่ในมุมมองที่ดูอะนะ จากที่เบิ่งวะ ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ไอ้รอบหมุนรอบที่สองอะ ก่อนที่จะหันหลังเดินเข้าไปอะ แต่นางก็สวยยอมรับเลยนางสวยจริงๆอแมนด้า เห็นแต่ละเพจก็บอกว่า อะไรนะ ใครเป็นสปอนเซอร์ใหญ่บ่ ป้าพรก็ล็อกให้บ่ ไอ้นอกจาก เชียร์ไทยแล้วนะ ข่อยเชียร์นั้นพร้อมโดมินิกัน ข่อยมักนางย้างลินเอว อันนี้โดยส่วนตัวนะครับพี่น้อง หนังหมูบ่หลายว่าสั่นหนังหมูหลายกว่าฮอดหมูสับ ว่าเป็นหยังปีหน้าไทยเฮาเอาใหม่ ไทยเฮาเอาใหม่ ต้องเคารพการอัน ตัดสินของนางกรรมการเพื่อนแล้วเนาะพี่น้อง เฮ็ดใด เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว ทำยังไง Top 5 ลาตินเข้าไป4ประเทศ เอเชียมีประเทศเดียวอินเดีย แต่อินเดียเลิศค่ะตอนประกาศอัน นางเป็นรองอันดับ4นางเดินมาแล้วก็เบะปากนิดนึง เลิศสุด เหมือนเอาเอเชียไปบังหน้านะ เอาไปแค่แบบคนเดียวแบบนี้ท็อป5แบบนี้ ป้าพรแกงมาก แต่โดยส่วนตัวไอ้ คนที่นางมงอ่ะนางสวยไหมในสายตาฉันฉันก็นั่งว่าสวยอยู่นะชุดนางก็แมทอยู่ กับเวที เฮาทุกคนก็ร่วมเป็นกำลังใจให้อแมนด้าด้วยพี่น้องให้กำลังใจนางหลายๆ นางก็ทำเต็มที่แล้ว เพราะเฮาก็บ่ฮู้เนาะในห้องดำนางเจอหยังคำถามหยังหั้นนะ แซ่บ เผ็ดจนน้ำมูกไหล นะคะพี่น้องฝากกดติดตามนะคะกดกระดิ่งช่องพระข่าวว่าพื้น Eat and Gossip เนี่ยเด้อพี่น้องมื้อนี้ลาไปแล้วอิ่มละเผ็ด สิไปซักพงซักผ้าพี่น้อง ฝนก็คือครึมๆมาแล้วนะคะดูแลสุขภาพเจ้าของดีๆเด้อเฮาก็เป็นกำลังใจให้อแมนด้าต่อไปนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ รับชมรับฟังช่อง YouTube พระข่าวว่าพื้นแล้วเฮามาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย